เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วเฮงเฮงชาบูหมาล่า เปิดให้บริการวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เฮงเฮงหมาล่า ชาบูสายพาน เริ่มต้นไม้ละ 5 บาท ซุป 5 แบบ ไทย จีน ญี่ปุ่น มีรายการอาหารให้เลือกมากกว่า 100 รายการ เฮงเฮงหมาล่า ชาบูสายพาน นครนายก เริ่มต้นไม้ละ 5 บาทเท่านั้น เปิดบริการวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ โปรโมชั่นวันเปิดร้านใหม่ ฟรีน้ำจิ้มเฉพาะ 3 วันแรกเท่านั้น และพิเศษโปรโมชั่นวันเกิด เพียงแจ้งพนักงานแล้วโชว์บัตรประชาชนเท่านั้น รับฟรี ชุดสันคอหมู 1 ชุด เฮงเฮงหมาล่า ชาบูสายพาน มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองเปิดร้านใหม่ เพียงถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอ ลง Facebook IG TikTok พร้อมระบุแฮชแท็กเฮงเฮงหมาล่าชาบูนครนายก รับส่วนลดทันที 10%สอบถามเพิ่มเติมโทร 098 989 8822 อย่าลืมวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ เฮงเฮงหมาล่าชาบูสายพาน นครนายกเปิดให้บริการแล้ว พิกัดสี่แยกบุ่งเบา ก่อนถึงเยื้องๆกับวัดบุ่งกระเบา แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ